วันนี้เราจะลองมากินอาหารประจำชาติไต้หวัน “หลู่โร่วฟ่าน” เขาบอกว่าถ้าใครมาไต้หวันแล้วไม่ได้มากิน “หลู่โร่วฟ่าน” เนี่ยเหมือนมาไม่ถึง ร้านนี้มีสาขาเยอะมาก ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ
เหมือนซุปมะระบ้านเราอ่ะ ไม่ได้มีความขมเฮ้ยหมูทอดเว้ย เป็นผักต้มแล้วก็ราดซอส ตัวเนี้ยอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่ซอส ตัวนี้จะเป็นหมูจะเป็นเส้นๆ บางร้านเนี่ยจะสับเป็นตอนๆเล็ก ๆ เป็นชิ้นๆเล็ก ๆ แต่ร้านนี้มาจะมาเป็นเส้นๆ อันนี้เป็นไข่ feel เหมือนไข่พะโล้แล้วก็มีผัก อันนี้คือข้าวที่เขาเรียก “หลู่โร่วฟ่าน” อันนี้อร่อยเลย ซอสอร่อย ซุปดี หมูทอดดี ควรมาเห็นมะระป่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาตามรอยร้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความชื่อร้านอาหารเป็นภาษาจีนไว้ให้
ใส ใสแบบใสหมดเลยอ่ะ สรุปมื้อนี้เราโดนไปที่ 465ไต้หวันดอลลาร์นะครับ
search ใน Google Map ได้เลยนะครับ ยังไงฝากคลิปของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ทั้งหมดบนโต๊ะที่เห็นก็เยอะมากถือว่าไต้หวันเป็นประเทศที่ดี